ฮะ
ต่อที่ไหน
มาตะเจ้า
หมูมดเนี่ย
อีพ่ออีแม่สมาตะเจ้า
หมูมด
พอดีหวานมันซ้อมกันว่ายังแหมยังหนึ่งกูบัดตั้งใจ มาตะเจ้า
หมูมดเนี่ยเหลือสองแกนเหลือสองแกน
ฮะโอเค กันแล้วกันแล้ว
เหลือสองแกนทำไม
โอเค
ไม่ใช่วันนี้ยัง
สมาตะ
วันนี้อย่างมันตัวกันนะ
ขอโทษขอโทษสมา
วันหลังห้ามทำแน่คนละอ่อนพออยู่
มึงเป็นลูกกูจะไปไหน
กูรู้
แม่ก็จะแย่อย่างก็ได้กะ
ก็ได้ ตอกไข่ใส่หัวมาได้
ก็ถ้ากูเป็นลูกมึงมึงกันแย่งกูได้แต่ถ้าเกิดกูเป็นแม่มึง
เออ เออ
มึงก็ต้องยอม
เออ
อ่ะไปต่อ
อันต้องเปลี่ยนบทบาท
เออ
เข้าใจก็
อันนั้นผมลองเป็นปอม
ปกติพ่อกูไม่ตีกูนะ โอเคโอเคนะคะทุกคน อันนี้นะคะใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ก่อนนะเจ้า พูดได้ก่อน ใส่ไข่ก่อนนะเจ้า ทุกคนแล้วอุปกรณ์นะคะสำหรับตรงนั้นนะคะใส่น้ำตาลไป นะคะ
โอ้โห
มึงก็เป็นเบาละกะ
วันนี้ของแม่บ้านก่อนนะ
ป้าจะหมดละมึงอันน้ำตาลเป็นใส่กาแฟแน่ แล้วจากนั้นใส่แป้งเท่าไหร่คะปริมาณใส่กี่ตวงคะ
ถ้าใส่แป้งถ้าใส่น้ำตาลขนาดนี้แป้งมาต้องถามแล้ว
ใส่แป้งกี่ แป้งใส่กี่ถ้วยคะ ใส่กี่ถ้วยคะ แป้งใส่กี่ถ้วย
เบรกกี่ถ้วยทุกคน ถ้วยเดียวถ้วยเดียวพอแล้ว
ใส่ถ้วยเดียวหรือสองถ้วย
สองถ้วยเขาบอกสองถ้วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ถ้วยที่อื่นอาจจะช่างตวงวัดตามปริมาณถ้วยแต่ว่าถ้วยมันกูเป็นอย่างนี้
ใส่แม่ใส่
นะคะ
กำลังไฟ100 วัตต์นะทุกคน236 บาทนะกดได้เลยนะความจุ 2 ลิตรจ้า
โอ้ ขอโทษ มือสั่น
หมดเหลือสักอย่างละ
มือกูสั่นแน่
เพราะว่าวันนี้ว่าจะมาโดนนะ
มือสั่น
ปรับระดับ
มือเป็นตะคริวตะกี้นะ
นะครับจาก270 บาทเหลือ259 บาทนะทุกคน
ตอนนี้มีคูปอง
กดก่อนนะคะทุกคนออกกดไปแล้วค่ะ
คอมเมนต์บอกว่า
เป็นของต้องที่ทุกบ้านต้องมีนะคะ นะคะส่วนการรีวิวของพรีเซนเตอร์นะคะจะถูกบ้างผิดบ้างขอให้อภัยถ้าใครถือสาอีกดิฉันจะฟ้องค่ะ แล้วก็มึงเติมแป้งค่ะ
แม่เติมแป้งเติมแป้งแม่เติมแป้ง
มึงเติมแป้งค่ะ
อีก1 นาทีกดได้เลยนะทุกคน
เอามาที่แก้ว
236 บาทถูกมาก
เติมไปหน่อย
กดเลยจ้า
ไม่เมด้วยนะ
โอ้ย พอ ไปเรื่องค่ากันอย่างนะ
เติมแป้งไป ก็มึงบอกกูเติมแป้งว่ะ
เติมใส่หม้อนั่นแหละใส่หม้อ
เอา มาเติมนี่มึงจะพิขาดที่เหมือนเจียวกูหนา
ใส่หม้อนี่กะ
ก็ต่อบอกให้พี่เติมแป้งไหม
เติมครับ
บอกว่าเติมแป้งตรงพี่พี่แจ็คหน่อย
ใช่ครับ
แล้วกูทำอะไรผิด
เติมใส่หม้อครับ
แล้วมึงจะมาโกรธกูทำไม
อันนั้นไม่ใช่หม้อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่หม้อ
กูก็มึงไม่ได้บอกว่าเติมตรงหม้ เมื่อกี้มึงบอกเติมแป้งหน่อย
พอเหมือนลูกพอ
ก็มึงบอกว่าเนี่ย
ไม่ต้องทะเลาะกัน ค่อยๆใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวไปถามตาบอกเพื่อนเลย
ไม่ต้องคุยกันมีอะไรใจเย็นๆมีอะไรใจเย็นเราไม่ต้องเถียงกัน
ก็มันแน่
ค่อยๆไป
ไอ้โปรดิวเซอร์น่ะมึงบอกให้กูเติมแป้ง
เออ ใช่ใช่ก็เติมดีๆก็ไม่ต้องเถียงกัน
มาเตอร์ฝีมือพี่ตาดไปแล้ว
เออ อันนี้หลวงปู่เลยเนี่ย อันนี้หลวงปู่เลยเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นมีอะไรใจเย็น
ไอ้ยำเหรอครับเดี๋ยวมีนี่มีชาบูเหรอมีชาบู
ต่อไอ้นี่ยังเขียนแต่มึงเอา
อันนี้เราไปเล่นอันนี้มันหม้อ
มึงเอาแต่มาจากนี้มาต่อยมาจากนี้มาหมดเลยต้องมีชาบู
มีคนบอกว่าตั้งน้ำมันลงทอดเลย เดี๋ยวมีหม้อต่อทุกคน เดี๋ยวมีหม้อ
ใครเอาหม้อมาขายเอาชาบูมาด้วยนะแล้วใครเอาชาบูมามึงเอาหมาใจดีมาด้วย
คือวันนี้กะว่าจะมาเบาๆไอ้สัตว์หนักกว่าเมื่อวาน
จะมา เปิดประตูไปลูกค้านั่งหน้าอึ้งหมดเลย
เดี๋ยวแล้วลูกค้าเดี๋ยวก็จะมา
ลูกค้าบอกกูจะมา ดีไหมวะ เอาทุกคนจัดไปนะคะหม้อนี้เนี่ยลงทุนขนาดนี้เนี่ยต้องซื้อแล้วนะคะทุกบ้านต้องมีค่ะ
ครับ ครับผมราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ทุกบ้านต้องมีค่ะ
ราคา
200
236 บาทครับตอนนี้ กดได้เลยนะ ราคาปกติ 279 บาทเลยนะ ตอนนี้มีคูปองนะครับลดอยู่ อันนี้เดี๋ยวเพิ่มตะกร้ามาเลย
กูว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่มึงต้องได้พรีเซนเตอร์ไอ้ยี่ห้อนี่นะกูว่าไม่มีพรีเซนเตอร์กู
นี่ เมื่อกี้เห็นหน้าเปื้อนแล้วก็เขายื่นอะไรมาหรือเปล่ามึงคงพออะไร เอากระดาษให้กูแค่นี้คงพอมึงต้องล้างหน้าแล้วตอนเนี้ย
มึงต้องอาบน้ำ
ไอบาสมาเลยไอบาส ไอบาส
ไอ้บาส
โอ้โห
จะเอาอ่างไอ้กูล้างหน้าอีก
เดี๋ยวเอามันหมดก่อนเลย
นะฮะตอนนี้เหลือ
ทุกคนคะ ตอนนี้อ่ะเหลืออย่างเดียวที่ร้านเราจะไม่ได้รีวิวคืออ่างล้างหน้าและอ่างอาบน้ำรีวิวได้เหรอกูว่าต่อไปอ่างอาบน้ำจากกุชชี่มาเข้า
ไม่ต้องก็ได้แล้ว
เดี๋ยวให้แจ็คพลันยูรีวิว
หัวปั่นถอดได้ครับ